ผมหมอเส็งนะครับ ก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณนะครับ สมาชิกนะครับ ทุกท่านเนี่ยครับ ทุกท่าน ที่จำหน่ายสมุนไพรหมอเส็ง คือสมุนไพรหมอเส็งเนี่ยมีส่วนหนึ่งคือเป็นอาหารเสริมนะครับ
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งเป็นยาท่านต้องเข้าใจ แต่ยาน่ะขายอยู่ในร้านขายยาของหมอเส็ง แต่สมาชิกเนี่ยส่วนมากจะเอาอาหารเสริมไปขายกัน เพราะจะขายได้ทั่วไป แต่อยากจะฝากไว้อย่างหนึ่งครับ ถ้าตาหมอเส็งเมื่อไหร่ สินค้าหมอเส็งเมื่อไหร่นะครับ ก่อนใช้นะครับ ฟังให้ดีนะครับ ก่อนที่ท่านจะใช้ ท่านต้องศึกษาก่อนว่ามันแก้อะไรได้บ้าง บำรุงร่างกายอะไรได้บ้าง นะครับ ถ้าท่านทำความเข้าใจปุ๊บกินรับรองได้ผลครับ ซื้อ คือขวดเดียวก็ได้ผล คือ ผมทำ สมุนไพรเนี่ย ส่วนใหญ่นะฮะ ไม่สนใจว่าจะขายน้อยขายมาก สนใจอย่างเดียวว่าต้องมีคุณภาพ
ใช่ค่ะคุณภาพสำคัญที่สุด
คนซื้อเสียตังค์ต้องได้คุณภาพ นะครับ มีหลายสาเหตุนะครับ หลายสาเหตุที่หนักๆนะครับ ผมอยากจะฝากอย่างนี้ครับท่านผู้ฟังนะครับ ที่คนไข้ คนที่มีอาการหนักๆเนี่ย ที่ผ่านการรักษาแล้วไม่หายเนี่ยนำลองมาใช้สมุนไพรหมอเส็งดู มาหาผมเองก็ได้นะครับ วันอาทิตย์นะครับ เอาคนหนักๆนะครับ อย่างคนไข้นอนติดเตียงเนี่ยอยากให้แข็งแรงขึ้น
ค่ะ
ลุกขึ้นมาเดินได้อย่างเงี้ยนะครับ ที่จะช่วยตัวเองได้เนี่ยมาคุยกับผมได้เลย นะครับ และโดยเฉพาะโรคตับนะครับ โรคตับที่ตับอักเสบ
ตับแข็ง
ตับแข็ง เป็นฝีในตับ แล้วท้องบวมๆนะครับ บวมน้ำ
ค่ะ
ที่ต้องไปเจาะเอาน้ำออกบ่อยๆเนี่ยครับ ท่านต้องจำไว้อย่าง คนเป็นโรคตับแล้วบวมน้ำเนี่ย ท้องบวมเนี่ย แล้วเจาะเรื่อยๆนะครับ ส่วนใหญ่คนที่ มีอาการท้องบวมน้ำแล้วจะอยู่ไม่นานแล้วครับ อาจจะไม่กี่เดือนก็ได้ อาจจะยังเก่งกันสักปีปีกว่าๆแล้วก็หมดอายุ ความจริงโรคนี้รักษาได้ครับ นะครับ คือของสมุนไพรเนี่ยเรามียา นะฮะ มียารักษาได้ แต่ท่านต้องหา รู้ต้องรู้ว่าครับว่าไปหาคนไหน ไปหาหมอไหน นะครับ ไม่ใช่ว่าหมอสมุนไพรก็ใช้ได้หมดนะครับ หมอสมุนไพรมีเยอะ แต่ละคนเนี่ยอาจจะเก่งไปคนละอย่าง นะครับ แต่ของผมเนี่ย สมุนไพรที่ทำออกมาทุกอย่างเนี่ยอยากฝากไว้เลยนะครับ ว่า ทุกอย่างมีคุณภาพหมด
ค่ะ
นะมีคุณภาพหมด นะครับ และโดยวันนี้ผมจะขอพูดเรื่องอันนึงทำความเข้าใจกับคุณผู้หญิงนะครับ ส่วนใหญ่ก็อยากหน้าขาวหน้าสวย นะครับ รูปร่างดีผิวพรรณดี
ค่ะ
อันนี้เป็นธรรมชาติซึ่งมีอยู่เยอะ มีอยู่เยอะ นะครับ อย่างยาครีมทาหน้าทำให้หน้าขาวหน้าสวยก็มี นะครับทำให้ผิวพรรณดีก็มี อันนี้ของเขาก็ได้ผลดี แต่ภายในสวยนะท่านรู้จักก็ยังครับ
ใช่ค่ะ
ว่าภายในสวยคืออะไร ส่วนมากเล่นแต่ภายนอก แต่ภายในไม่ ถ้าไม่สวยเมื่อไหร่นะ ไม่ดีจริงเมื่อไหร่นะมันเป็นสิ่งที่น่าเบื่อหน่ายในเวลากลางคืน นะครับ อันนี้แก้ไขได้ บอกก่อนมีสมุนไพรช่วยได้ นะครับเพราะฉะนั้นปัญหาผู้หญิงก็คือ เอาท่านจะผิวพรรณสวยหน้าตาสวยรูปร่า
สวยเหมือนใครคะ
งสวย รูปร่างสวยนะครับเสื้อผ้าสวยนะครับแต่ต้องอย่าลืมนะครับ ตัวภายในต้องสวยด้วย เช่น หนึ่ง จะต้องเป็นคนแข็งแรง สอง จะต้องไม่มีกลิ่น ไม่ว่ากลิ่นตัวกลิ่นปากกลิ่นผมกลิ่นใต้ร่มผ้าหรือกลิ่นที่ไหนต้องไม่มี สาม ร่างกายจะเวลามีเมนมีประจำเดือนผู้หญิงต้องอย่าปวดท้อง มีเมนดี นะครับเพราะถ้า และโดยเฉพาะคนที่มดลูกไม่ดีเนี่ยฟังให้ดีนะครับ ไม่มียาแก้นะครับบอกก่อนมาหาหมอเส็งนะเดี๋ยวเดียวก็หาย มดลูกไม่ดีเป็นไงหน่วงท้องน้อยนะครับ ท่านหน่วงท้องน้อยบ่อยๆแล้วตกขาว จะตกขาว นะครับแล้วเมนก็มาเป็นริมๆมาเป็นก้อนๆมาบ้างไม่มาบ้าง
ค่ะ
แล้วเวลาตกขาวก็บางทีบางคนก็เกิด มีอาการคันในช่องคลอด ต้องอย่าลืมนะครับ อาการที่ผมพูดอย่างตกขาวมากๆหรือหน่วงท้องน้อยอะไรต่างๆเนี่ย มันทำให้เซ็กเสื่อมนะครับ เจ็บมดลูกนะครับ มดลูกจะแห้งจะไม่มีน้ำหล่อลื่น แล้วท่านต้องใช้เจลไปช่วยครับมันจะช่วยได้เท่าไหร่เดียว นะครับแต่ว่าของเราเนี่ยไม่เหมือนกันครับ เรากินปั๊บ สมุนไพรนะ ว่านชักมดลูกเอาผมบอกชื่อให้เลย ว่านชักมดลูกหมอเส็งนะ พอกินปั๊บ อาการตกขาวหน่วงท้องน้อย นะครับแล้วก็กินคุณจะมีกลิ่นที่ไหนจะหายหมด แล้วแปลกนะครับคนกินว่านชักมดลูกเนี่ย กลิ่นปากจะมีเสน่ห์มากเลย บอกง่ายๆ
ตัวนี้เลยค่ะ
ผู้ชายเห็นแล้ว
ตัวนี้นะคะ
ผู้ชายได้กลิ่นตุกลิ่นปากเราเมื่อไหร่อ่ะ อยากเรียกอะไร
เข้าใกล้
อยา
อยากอยู่ใกล้ๆ
กจะจูบปากจูบก็ท่านอย่างแล้วกันบอกง่ายๆเอาอย่างนี้แล้วกัน จะสะอาดมากเป็นเรื่องของสมุนไพร คนเราเนี่ยยังไม่เข้าใจว่าสมุนไพรล้าหลัง แต่ถ้าหากว่า คนทำรู้จักทำเนี่ยไม่ล้าหลังละเหมือนยาแผนปัจจุบันนะ ผมรักษาคนเยอะแยะ คนที่จากโรงพยาบาลไม่หายกินแล้วยาแล้วหายเยอะแยะ หลายสิบปีอ่ะ ถ้าทั้งปู่ แล้วก็150 ปีขึ้นไปอ่ะ ตระกูลผมอ่ะ คุณพ่อผมก็ คุณพ่อกับผมสองคนก็100 กว่าปีแล้วเป็นหมอมาเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นอยู่ที่คนนะ อยู่ที่คน อยู่ที่หมอจะทำสินค้ากล้าลงทุนไหม ถ้าสินค้าที่ดีเนี่ยคนทำเนี่ยเขาไม่ประหยัด ต้นทุนนะครับ เขาขายความดี ความได้ผลของสมุนไพร เขาไม่ได้ขายว่าราคาถูกครับเนี่ยไม่ใช่ ผมอยากจะเตือนท่านเพราะท่านว่านชะมดลูกเนี่ยผู้หญิงกินแล้วจะมีเสน่ห์ พูดง่ายๆแต่ภายนอกท่านจะแต่งตัว ไป ใช้ครีมทาหน้าสวยเท่าไหร่นั่น อันนี้แล้วแต่ท่าน
แต่ภายนอกค่ะ
แต่ภายในเนี่ยถ้าท่านมีปัญหาตามที่ผมพูดเนี่ย นะครับแต่อย่างเซ็กไม่ดีอย่างเงี้ย หมดอารมณ์ทางเพศอย่างเงี้ยหรือเพศอารมณ์ทางเพศน้อยเนี่ยนะครับแล้วผู้หญิง ว่านชักมดลูกหมอเส็งเนี่ยครับ ท่านจะมาหาผมไม่ได้ซื้อจาก สมาชิกผมก็ได้
มีตัวแทนจำหน่ายเยอะนะคะ
เอางี้ขวดนึงได้ผล เพียงแต่ท่านกินแล้วควรจะกินหลายๆเดือน มันจะได้คงที่ เพราะอาการของท่านเป็นมาตั้งหลายปีแล้วกินยาขวดเดียวบอกว่าหายตลอดชีวิตไม่มี ท่านจะต้องกินมากหน่อย นะครับ การชักมดลูกยังมีตัวยาหลายอย่างนะครับหลายอย่าง นะครับอย่างเอางี้ ไปปัจจุบันเนี่ยเป็นมาก
ค่ะ
ไอ้ขับรถชอบหลับในง่วงมึนอย่างเงี้ยนะนอนไม่หลับเนี่ยเอาอย่างนี้กัน จะสั่งมาทางนี้ก็ได้ชุดหนึ่งเนี่ย ไม่ชุดหนึ่งเนี่ยนะฮะใช้ มันเป็นเอางี้ ถ้าจะให้ผมส่งให้นะ ชุดหนึ่งผมขอคิดแค่250 บาท
ชุดหนึ่งค่ะ
ถ้ากินแล้วไม่ง่วงไม่เพลียไม่อะไรเพราะค่าส่งจะรวมอยู่ในนี้ด้วย
ค่ะ
เพราะผมรวมค่าส่งให้ท่านแล้ว ความจริงชุดหนึ่งกินได้3 ครั้งเนี่ย100 กว่าบาทเท่าเองแต่ค่าส่งขอคิดแค่ทั้งสักร้อยเพราะส่งมากๆผมไม่ไหวเพราะว่า ชุดหนึ่งเนี่ยกำไรประมาณ10 กว่าบาทเท่าเอง ไม่ถึงด้วย แต่ผมอยากให้ท่านเนี่ย เข้าใจแล้วใช้แล้วมีความศักดิ์สิทธิ์นะ ได้ผลจริงๆนะกินแล้วไม่ง่วงไม่เพลียนะไม่หลับในนะไม่มึนนะกินแล้วร่างกายแข็งแรงขึ้นนะเนี่ยคือสมุนไพรที่ ผมทำไว้แล้วมีอยู่ผมไม่ได้ นั่นเอง นะครับเพราะถ้าท่านต้องการสมุนไพรเรื่องแก้อาการอ่อนเพลียก็ง่วงนอนเนี่ยเว้ยนะฮะอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
หรือตื่นเช้ามาเนี่ยเด็กไปโรงเรียนแล้วเพลียเพลียปล่อยขี้เกียจไปง่วงง่วงท่านโทรมาหาผมเลย นะครับแล้วสั่งซื้อทางโทรศัพท์ก็ได้ผมจะจัดส่งให้ นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องสมุนไพรมันมีหลายอย่างอะ อย่างอีกอันนึงซึ่งอยากฝากไว้นะครับ คนสูงอายุที่บ้านท่านนะครับที่หมดสภาพอ่ะ ที่ทั้ง เดินก็ไม่ไหวติดเตียงอย่างเงี้ยอ่อนเพลียเหนื่อย อย่างเงี้ยนะครับมึนงงอย่างเงี้ยเบื่ออาหาร นะครับ ไปไหนลุกไปไหนก็ไม่ไหวอย่างเงี้ยมาเรามาคุยกันโทรมาคุยกับผมได้ ผมจัดยาส่งให้ท่านได้ และยาผมนะครับไม่ต้องกินมากนะไม่ใช่ว่าต้องกินอะไรชุด3 เดือน5 เดือนได้ผล ชุดหนึ่ง กินครั้งหนึ่งที่ผมส่งให้ท่านได้ผล เพียงแต่ได้ผลแล้วท่านต้องต่อเนื่อง
ต้องทานต่อค่ะต้องทานต่อเนื่องค่ะ
ท่านต้องต่อเนื่องเองไม่ใช่ชุดเดียวหมอเส็งกินหายไม่มีนะครับในโลกไม่มี
ผู้ชายทานได้ไหมคะ
ผู้ชายทานได้ไหมคะ
อย่างนี้ยาของเรามีทั้งผู้ชายผู้หญิง เพียงแต่ท่านแจ้งความประสงค์มาให้เราเท่านั้นเองว่า ผู้ชายต้องการตรงไหน มีปัญหาตรงไหนอย่างเงี้ยเราก็จัดยาอันนี้เข้าไปแต่ผู้หญิงอย่าลืมว่าน ผู้หญิงกินว่านแล้วมีเสน่ห์มาก และยิ่งคนเดี๋ยวนี้เด็กๆเนี่ยนะ นักเรียนนักเรียนตกขาวเยอะแยะแก้ไม่หาย แล้วตกขาวเนี่ยนะมันทำให้ร่างกายทรุดโทรมนะครับ
ปวดท้องประจำเดือนอีกพี่
แต่สมุนไพรเราเนี่ย อันนี้มีทั้งเม็ดทั้งน้ำเพียงแต่ท่านโทรเข้ามานะครับครับ
ก็ถ้าเกิดท่านอยาก มีคำถามถามได้เลยนะคะคุณหมอเส็งจะพร้อมตอบให้นะคะแล้วก็คุณเล็กก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์เพจนี้ด้วยนะคะซึ่งจะมีข้อมูลดีๆนะคะสาระความรู้ดีๆจากคุณหมอเส็งนะคะ
ฝากท่านผู้ชมนะครับ สมุนไพรเห็นตาหมอเส็งเมื่อไหร่เนี่ยนะอยากใช้สอบถามคนขายก่อน ว่ามันได้ผลยังไง แล้วท่านกินตามที่ผมพูดเนี่ยครับท่านไม่เสียตังค์เปล่าได้ผล นะครับเพียงแต่ได้ผลแล้วที่ผมพูดแล้วไปแล้วคือท่านต้องกินต่อเนื่อง นะมีหลายหลายอย่าง
อย่างเคสเมื่อวานที่หนูเจอเนี่ยที่พี่ตรวจเนอะ
อีกเคสหนึ่งไม่ใช่หลายเคสนะครับผมจะ ฟัง ตับเนี่ยเป็นแล้วไม่มียารักษา อย่างไวรัสตับอย่างเงี้ย นะครับหรือคนตับอักเสบ ตับแข็ง
ค่ะ
นะแล้วเวลาตับกำเริบมากๆนะครับ ที่ใกล้จะหมดอายุนะครับท้องมันจะบวม บวมแล้วมีน้ำขังอยู่ แล้วแก้ไม่ได้ครับ ต้องไปเจาะน้ำทิ้งเจาะไม่กี่ทีก็ตายแล้วผมบอกง่ายๆ
นี่ค่ะพี่ล่าสุดที่คุณชัยวัฒน์มาพบพี่เมื่อวานนะคะ
นี่อาจจะมองไม่เห็นนะคนท้องบวม
น่าจะดูใกล้ๆได้ค่ะพี่เมื่อวานคุณชัยวัฒน์ที่คุณเล็กได้มีโอกาสสัมภาษณ์คุณชัยวัฒน์นะคะ ซึ่งท่านอายุ61ปีนะคะเป็นตับแข็งซึ่ง คือแบบ ตอนที่มาตรวจสุขภาพคุณหมอเล็กแทบจะไม่สังเกตไม่ได้สังเกตว่าเขา คือแบบไม่สบายมาก่อนหรือป่วยมาก่อนเพราะดูแล้วร่างกายเขาแข็งแรงดีค่ะพี่
เอาอย่างเงี้ยเดิมเนี่ย คนชัยวัฒน์เนี่ยถ้าตามหลักของบวมอย่างเงี้ยเขาอยู่ไม่เกิน6 เดือนหรอก แล้วเขาเจาะเอาน้ำออกมาหลายครั้ง แต่พอมากินยาผมเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเจาะท้องยุบหมด
ทานได้4 เดือนค่ะ4 เดือน
แข็งแรงขึ้น ทำงานดีขึ้น เพราะฉะนั้นโรคตับเนี่ยที่มีปัญหาเนี่ยนะครับ ถ้าท่านไปรักษาแล้วผ่านการใช้ยามามากแล้วไม่หาย มาคุยกับผม นะครับ คือผมมีเคสอย่างนี้เยอะ ที่กล้าพูดอย่างนี้ที่กล้าพูดกับท่านผู้ชมอย่างนี้เพราะอะไร เคสเนี่ยมันจะได้ผล นะครับครับ
ค่ะซึ่งคุณชัยวัฒน์นะคะก็ได้ทานผลิตภัณฑ์ของเราตัวนี้นะคะคือยาบำรุงร่างกายนะคะกล่องสีแดงสตาร์ไลท์ตอง9นะคะพร้อมกับทานคู่กับขมิ้นชันแบบแคปซูลนะคะซึ่งคุณชัยวัฒน์ใช้ระยะเวลาในการทาน4 เดือนนะคะและแกก็ทานอย่างต่อเนื่องแต่อาการท้องบวมนะคะที่ท้องบวมมากๆเนี่ยทานได้แค่2 อาทิตย์นะคะท้องก็จะไม่บวมเลยนะคะ ก่อนทานกับหลังทานจะมีอาการต่างกันเลยค่ะว่าดีขึ้นมากๆเลยค่ะเพราะว่าเล็กก็ได้มีโอกาสได้ถามคุณลุงคุณลุงบอกว่า คือแบบจริงๆแล้วเขาไม่เคยคาดหวังเลยนะคะว่าเขาจะยังมีชีวิตอยู่ณวันนี้ค่ะพี่เหมือนเขาตายแล้วเกิดใหม่เขาดีใจมากๆค่ะพี่เมื่อวานที่ได้มาพบพี่นะคะ
คืออยากจะเรียนท่านผู้ชมนะครับ สมุนไพรเนี่ยเชื่อถือได้
ค่ะ
ท่านจะต้องหาหมอที่มีความเข้าใจ นะครับแต่ถ้าท่านหาที่อื่นไม่ได้นะฮะมาหาผมเนี่ยเราจะคุยกันและเข้าใจง่ายที่สุด ถ้าอะไรที่ผมบอกก็ท่านบอกว่าอันนี้หายนะ ดีขึ้น 70% นะมันจะเป็นตามที่ผมพูดเสมอเพราะผมโกหกคนไม่เป็น
ค่ะ
ผมไม่ชอบหากินโดยโกหก ตอโหลดตอแหลหรือวางเงินไม่ใช่ นะครับเพราะฉะนั้น โรคภัยไข้เจ็บหนักๆเนี่ยมาได้ อย่างเบาหวานลดไม่ลงอย่างเงี้ยมาคุยกับผมได้
ค่ะ
อยากลดเบาหวานอย่างเงี้ย
ค่ะ
เอามาพึ่งเอาพาดเนี่ยอยากจะดีขึ้นนะ ไม่หายนะดีขึ้นเยอะนะ
ค่ะ
เนี่ยมาคุยผมได้ทั้งนั้นเลยพวกเส้นเลือดสมองตีบอย่างเงี้ย นะครับ นะสุดท้ายก็ไม่มีอะไรอยากฝากท่านอย่างหนึ่งเรื่องเพราะเดี๋ยวนี้อุบัติเหตุมันเยอะ คนทำงานดึกแล้วขับรถเนี่ยเกิดอุบัติเหตุเยอะ ผมฝากไว้นะครับใครมีปัญหาเนี่ยอยากได้สมุนไพรที่ทำกินแล้วไม่ง่วงไม่เพลียไม่มึนไม่งงไม่หลับในและสดชื่นมีกำลังในการทำงานนะครับ
ที่มีคุณภาพ
โทรมารายการนี้นะครับ
เพจคุณนิพานะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
นะครับ นะ
ทองแดงราคาเท่าไหร่นะ
ร้อน กล่องแดงราคาเท่าไหร่คะ
ผมก็จำไม่ได้อะกล่องแดงนี่ราคา
เราสองคนตายายไม่ทราบ
เอาอย่างนี้
<laughs> เท่าไหร่คะ
3,000 กว่าแต่เราประกันคุณภาพนะ
ใช่ไหม เท่าไหร่ 3,000เท่าไหร่
ก่อนใช้ต้องทำความเข้าใจก่อนกล่องแดงเนี่ย ท่านต้องทำความเข้าใจก่อนแพงแต่ศักดิ์สิทธิ์ ครับเอางี้ผมบอกไง ยาที่มีคุณภาพแล้วนะไม่มีถูกสักอย่างในโลก ยาดีๆเนี่ยไม่ว่ายาฝรั่งอะไรแพงทั้งนั้น
ค่ะ
สมุนไพรเหมือนกัน ยาที่กินแล้วรักษาโรคยากๆหายเนี่ยแพงทุกตัวแหละครับเพราะทุนมันแพงอ่ะ
3,900
นะครับ
3,900
ครับ
3,900นะคะ 3,900แล้ว
ถ้าตับนะตับนี่ชัวร์นะ
ตัวนี้เท่าไหร่
ผมจะเล่าอาการเรื่องตับ
1,950
เอาอย่างนี้ ท่านยังไม่เข้าใจเรื่องอาการของตับ ตับเนี่ยนะเริ่มไม่ดีเป็นไงเปล่า กินแล้วชอบจุกชอบแน่น
จุก ใช่ใช่จุก
ท่านต้องจำไว้นะ จุกแน่นนะจุกแน่นอาจจะเป็นโรคกระเพาะก็ได้ไม่ใช่กระเพาะโรคตับนะเป็นโรคกรดไหลย้อนกับจุกแน่นเหมือนกัน
ค่ะ
แต่จุกแน่นตัวเนี้ยไม่เหมือนกัน มัน พอตับมีอาการจุกแน่นแล้วนะชายโครงขวามันจะเจ็บฮะกดมันจะเจ็บ
ค่ะ
นั่นนะโรคตับ นะครับและอีกอันหนึ่งให้สังเกตดีๆนะ มันจะฉี่เหลืองมาก ถ้าฉี่เหลืองท้องอืดท้องแน่นปวดชายโครงผมบอกง่ายๆตับ 100%
อ๋ออาการคนโรคตับเริ่มต้น
นี่คืออาการโรคตับต้องรู้อาการก่อน
เริ่มต้น
เป็นหมอไม่ใช่เป็นหมอไม่รู้อาการของโรครักษาไม่ถูกหรอกครับ
ค่ะ
หมอคะเบาหวานทานตัวไหนบ้างคะ
เบาหวาน
เบาหวานก็ใช้
เนี่ยเจ็บนะคะ
ยาบำรุงหอมน้ำปวดเมื่อย3ตัวเนี่ยกินเช้ากินเย็นหรือบางละครั้งก็ได้ แค่นี้นะครับเบาหวานจะลด แล้วก็ความดันจะลด
ค่ะ
ร่างกายแข็งแรงด้วยป้องกันอัมพฤกษ์อัมพาตได้ด้วย
มีคนถามว่าคุณเล็กหน้าใสมากเลยค่ะทานตัวไหนอยู่คะ
เมื่อกี้ดื่มค่ะเมื่อกี้เพิ่งดื่มผ่านไปค่ะดื่มไปหมดขวดแล้วนะคะว่าน777ค่ะทานแล้วสวยจากภายในสู่ภายนอกนะคะสาวๆค่ะ
แล้วก็มีร้อนวูบวาบค่ะหมดประจำเดือนมา3 ปีแล้วค่ะ
ก็ต้องกินก็ว่านชักมดลูกก็ปวดเมื่อย อายุเท่าไหร่อ่ะไม่บอก
อายุเท่าไหร่คะ
อายุเท่าไหร่คะคุณอ้อย คุณอ้อยจิรภา ที่ถามมานะคะ
อายุเท่าไหร่คะคุณอ้อยคะรบกวนทราบอายุด้วยนะคะเพราะของเล็กนะ53แล้วของเล็กก็เข้าสู่วัยทองนะคะตัวนี้จะทานแทนฮอร์โมนได้เลยนะคะทานคู่กับตัว
อายุเท่าไหร่
ของเล็กทาน XX1 ด้วยค่ะแล้วก็ตัวนี้นะคะ น่าจะใสค่ะทั้งที่โดนแดดอยู่ประจำนะคะแต่หน้าเนี่ยจะไม่มีฝ้าเลยนะคะ
เอาอย่างนี้กินว่านนะฮะผิวพรรณสวยโดยธรรมชาติ
ค่ะ
ไม่ใช่เกิดจากสารเคมีท่านที่ท่านเห็นในโทรทัศน์ที่ทากันเยอะแยะและหน้าขาวเวอร์นะไม่ใช่นะครับของเราทำอย่างนั้นไม่ได้ครับของเราทำให้หน้าผิว
ค่ะ
ฝ้าเฟอร์จางได้ผิวดีขึ้นได้ นะครับ
ประจำเดือนมาน้อยทานอะไรดีคะประจำเดือนมาน้อย
ประจำเดือนมา
ว่านชักมดลูก
ว่าชักมดลูกค่ะ
เอาอย่างนี้กินอย่างเม็ดก็ได้ฮะเช้า2 เม็ดเย็น2 เม็ดทั้งกินทุกวันน่ะ
ค่ะ
สัก ถ้าอยากจะให้หายเลยนะต้องกินสัก 3-4 เดือน แต่ว่ามันได้ผลอย่างอื่นนะครับอย่านึกว่าประจำเดือนอย่างเดียว สรรพคุณมันจะมีอีกเยอะครับ
ผมปักธงให้แล้วเมื่อเช้า
ก็
เล็กทุกเรื่อง
ค่ะก็
อีกอันหนึ่งอยากจะฝากไว้ฮะ ที่แก้กันไม่หายทุกวันเนี่ย
ค่ะ
คนเป็นไซนัสและกลิ่นจมูกเนี่ยครับในโลกนี้ผมบอกง่ายๆนะไม่มียาแก้แล้วครับ เว้นหมอเส็งคนเดียว ขมิ้นชันหมอเสงอ่ะ
ค่ะ
เช้า3 เม็ดเย็น3 เม็ดจมูกที่เหม็นคาวมีกลิ่นมีน้ำมูกไหลคัดจมูกเนี่ย หายขาด ถ้าท่านกินนานๆท่านจะหายขาด
นี่
นะครับ
แอบกระซิบนะคะเมื่อสักครู่เราทานกับข้าวน้ำพริกกะปินะคะแล้วก็ชะอมชุบไข่นะพี่เนี่ยเราสองคนยังกินปาก หอมมากเลยค่ะ เรื่องจริง
นะครับ นะครับ ผมขอไลฟ์เพียงแค่นี้นะครับ
ค่ะ
ฝากไว้เดี๋ยวคุยกับคุณเล็กต่อนะครับ
ก็ยังไงนะคะเลยก็ขอฝากเพจคุณนิพานะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแล้วก็ท่านใดนะคะที่สนใจผลิตภัณฑ์นะคะเราจะมีตัวแทนจำหน่ายนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
คนดูเยอะ
ของเรานะคะตัวแทนจำหน่ายของเราเนี่ยจะมีเยอะมากทั่วประเทศเลยนะคะทั่วทุกภาคเลยนะคะท่านใด
คนดู 400ครับ ตอนนี้คนดู 400ครับ
อะไรอะของเพจของพี่ของ
สนใจก็ สามารถที่จะติดต่อกับตัวแทนจำหน่ายเราได้เลยนะคะ
เอาอย่างนี้โรคยากๆมาหาผมกันแล้วกัน มาคุยกันเลย
ขอถามอีกหนึ่งคำถามค่ะผู้ชายให้แข็งแรงต้องทานตัวไหนคะ
ขอถามนิดนึงค่ะ
มันจะเอา
สำหรับคุณผู้ชาย ให้ร่างกายแข็งแรง
สถานเรื่อง ร่างกายแข็งแรงยาบำรุงก็กระชายดำ2
ยาบำรุง
อย่าง
ค่ะ ทานคู่กันนะคะยาบำรุงกับกระชายดำ
แต่ ไม่ใช่เรื่องเพศแข็งแรงนะบอกเขานะแต่ร่างกายแข็งแรง
ค่ะแล้ววันนี้นะคะคุณเล็กก็ขอเป็นตัวแทนกับสมาชิกนะคะขอขอบคุณคุณหมอเส็งมากเลยนะคะที่ท่านเปิดโอกาสนะคะเสียสละเวลามาให้ข้อมูลดีๆกับสมาชิกของเรานะคะท่านห่วงทุกคนเพราะทุกคนคือลูกของท่านนะคะขอทุกท่านดูแลสุขภาพด้วยนะคะเดี๋ยวช่วงบ่ายๆอาจจะพบกับคุณเล็กอีกช่วงหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะทุกท่านขอทุกท่านเฮงรวยๆนะคะพี่ขาบ๊ายบายแล้วสวัสดีค่ะ